ครับ นะครับ ความมันต้องเป็นของขวัญของ FC ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับ
อย่าให้เขามารอเราแล้วก็ไป คายของเสียออกที่บ้านไม่เอานะ คือมาดูแล้วอยากติดตามตอนต่อไปมันจะเป็นไงวันนี้แพ้ ขนาดเราไปเล่นกับทีมบอยท่าพระจันทร์ นะก็ต้อง นะต้องมีการยิงลูกโทษกันจะต้องมีโน่นนี่เพื่อเปิดโอกาสให้มันมีภาคต่อไปเหมือนตอนนี้ เด็กชุดนี้แสดงหนังเรื่อง นะปอบดิบๆเนี่ยเดี๋ยววันที่31ให้เข้าสู่โรงหนังแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ติดตามได้อีก แล้วเดี๋ยวเดือนมีนานี่เกือบทั้งเดือนนะจะมีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง หมอนทอง
อ่า
อื ม
นะครับ
เราติดตามเราติดตามนะคะ
อาจจะเชิญพิธีกรไปเป็นนางเอกก็ได้ไม่แน่นะ
อ๋อ ขอบพระคุณเลยค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> อ่ะแล้วท่านอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงเฉลิมพระเกียรติวันนี้ไหมคะ
คือสิ่งที่จะฝากเฉลิมพระเกียรติซึ่งโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเป็นโรงเรียนที่มีอัตรากำลังเด็ก ครูใกล้เคียงกัน
ค่ะ
คือ ท่านไม่ต้องฝัน แต่ท่านฝ่าฟันสิ่งต่างๆที่มาเนี่ยจากความเป็นจริง อยากให้ท่านเห็นอย่าไปเพ้อ อย่าไปนั่นอะไรขอให้ลงมือทำคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยแค่มานั่งเนี่ย ผมก็ดีใจแล้วนะไปบางที่ไม่กล้าลงนะ ว่าจะมีปัญหา แต่เนี่ยอย่างท่านสสไผ่เนี่ยเขามา
ค่ะ
ไม่ได้กลัวเรื่องการเลือกตั้งไม่ได้กลัวใดๆ แต่ที่กลัวที่สุดคือกลัวใจประชาชนเลิกรักแกแล้วทุกอย่างนี่คือสำคัญมากแต่ถ้ายังรักอยู่ บอกได้เลยนะงานจะต้องพัฒนาต่อไป นี่ก็ไม่ได้คุยกันเฉพาะในประเทศนะเราคุยกันถึงไปต่างประเทศแล้ว ประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งในอาเซียนให้ได้
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องกีฬาเนี่ยเราถึงบอกว่า โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ก็อย่างที่บอก เราจะไปดูแคลนอะไรไม่ได้แต่ลงในสนามบอกกับเด็กตลอดเมื่อใดก็แล้วแต่สวมใส่เสื้อของหมอนทอง
ค่ะ
ไม่มีคำว่าหยุดไม่มีคำว่าพอแล้ว เล่นไปสกอร์หลังจากแข่งขันเสร็จแล้วมันจะถูกลบโดยปริยายแต่ใจของคนนะที่นั่งดูมันจะลบไม่ออกถ้าเราไปเล่นแล้วเล่นไม่ดีโอ้โหอุตส่าห์ตั้งตารอตื่นแต่เช้า
ครับ ครับ
บางคนมาจองที่จองทางไว้อย่างดีเลย
ค่ะ
นะครับดูเล่นเราไม่ได้เรื่องเนี่ย
อืม
เราไม่อยากบอกนะว่าระดับชาติเรามีนะประชาชนเนี่ยตั้งตารอดูหน้าจอทีวี
ครับ
แต่ปรากฏเล่นแล้วโอ้โหเหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนสุนัขเบื่ออาหารนะ คือ รอทำไม
ค่ะ
ครับ
รอได้สมหวัง
นะครับ
สมหวังไม่จำเป็นต้องชนะนะสมหวังเมื่อได้รอแล้วดู แล้วท่านจะมีความสุขกับชีวิตประจำวันของท่านครับ
ครับก็ผมเชื่อว่านะครับหมอนทองไม่สร้างความผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นไหนๆก็ต่อไปนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์สร้างความเข้มแข็ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับให้กับทัศนคตินะครับและระเบียบวินัยค่อนข้างสูงนะครับก็ขอชื่นชม
ค่ะ
ครับ
ขออีกสักคำถามหนึ่งนะพี่ฟังนะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้ถ้าอาจารย์มาภาคเหนือแล้ว
ครับ
ถ้าอาจารย์มีแผนที่จะไป แข่งขันต่อในภาคเหนือไหมครับหรือว่าตอนนี้ยังโดดไปโดดมาในลักษณะที่เพราะว่าผมเห็น
ณตอนนี้นี่เหนือสุดหรือยังคะ
คือ
เพิ่งมาจากภูเก็ตไง
หลุดจากตรงนี้ไปเดี๋ยว
นะครับ
ค่ะ
กลับไปเนี่ยไปพรุ่งนี้จะไประยอง
ครับ อ๋อคิวโดดเหมือนกัน
แล้วก็ ไปภาคอีสานไปชัยภูมิ
ค่ะ
ตอนนี้โตโน่ ที่ขอนแก่น
อืม
ค่ะ
ก็ส่งมาแล้วว่า จะหาเงินสร้างโรงพยาบาลบอกยังขาดเงินอยู่ประมาณ12
ครับ
ล้าน เราก็เลยบอกว่าโอเค เมื่อทำเป็นโครงการมาเราก็จะไปช่วย แล้วก็จะมี มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
อืมครับ
ย่านนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเราจะไปจบกันที่ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับไปช่วยทหารไทยนะครับยิงกับพวกเขมร
ค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือ
เนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
นะคิดว่าถ้ามีโอกาสผมก็จะไป
หมอนทองเพื่อชาติครับ นะครับ
ผมอยากจะไปดูเหมือนกันนะว่าเขมรจะหยุดรบไหมเมื่อถ้าเราไป
อ่า
อ่า กีฬาสร้างมิตรภาพได้นะอาจารย์นะครับ
ใช่หรือเชิญมาเล่นบอลกับเรานี่แหละ
อ่า
มาเลยวางปืนไว้ตรงนั้น
อ่า
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาบอกว่าเขาจะหยุด เขาจะวาง
ค่ะ
อาวุธทุกชนิดแล้วหันหน้าเข้ามาดูบอล
ครับ
และจะมาร่วมเล่นกับเรา
ค่ะ
และเราจะค่อยๆคุยกับเขาไป จับปืนมันหนักนะ ลองหันหน้า มาลองมาคุย